สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาดูพบพระ08กันค่ะ สำหรับบ้านคนที่อยู่ในเมืองนะคะ เราไม่มีฟางที่จะปกคลุมต้นอะโวคาโดเนาะ ก็อันนี้เป็น geotextile นะคะ เพราะตอนเช้าแสงแดด เริ่มมานะคะ ก็ใช้ geotextile แต่จะทำการเอาออกวันนี้ค่ะ คือจะทาสีให้เขานะคะ ตอนนั้นยังไม่ได้ทาสีก็เลยใช้ ผ้าบัง เพราะว่าตอนเช้าแดดจะส่องลงมาตรงนี้ และเราไม่ได้มุงด้วยค่ะ อโวคาโดเลยเจริญเติบโตช้า นะคะ พบพระ08นะคะ ตอนนั้นเรายังไม่มีสีที่จะทานะคะ เราก็เลยได้เอา geotextile มาผูกไว้นะคะ นี้เราจะทำการตัด geotextile ออกนะคะ พอดีมิสเตอร์ฮานนะคะ geotextile ที่เวลาเขาทำถนนนะคะ เขาปู หรือว่าเอาพัน ท่อน้ำที่ส่งออก เนี่ยค่ะ นะคะ ข้างใต้ก็ปู geotextile เหมือนกันนะคะ อันนี้พบพระ08ค่ะ ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะคะ จะทำการทาสีก่อนนะคะ ทาสีก่อนค่ะ ก็เป็นสีอะคริลิกน้ำนี่แหละค่ะ นะคะ ตักมานะคะ เติมน้ำ ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เติมอีกหน่อยนึง สี1ส่วนนะคะ น้ำก็จะประมาณ5ส่วนอะไรประมาณนี้ค่ะ เติมน้ำลงไป ค่ะ คนนะคะ ป้องกันแสงแดดป้องกันเชื้อราด้วยนะคะ ก็จะมาคนนะคะ สีหนึ่งส่วนน้ำ5ส่วน 3ส่วน ทาขึ้นไปค่ะ ที่อิสราเอลนะคะ เขาจะใช้เครื่องพ่นเลยพ่นเป็นแบบ พ่นจนขาวโคลนเลยค่ะ อันนี้เราต้นเดียวที่ปลูกในสวนนะคะ ก็ทาไว้เลย ดูแลง่ายเนาะต้นเดียวอันนี้พบพระ08นะคะ ช่วงนี้ก็มาอยู่ริมโขง หันมาดูแลต้นอโวคาโดนะคะ ซื้อมาตั้งแพงพบพระ08อันนี้เป็น Geotextile นะคะ ทานะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ ทาจนเป็นสี ป้องกันแสงแดด ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ เป็นการทาสีน้ำอะคริลิกนะคะให้ต้นอโวคาโดป้องกันแสงแดด ป้องกันแสงแดดแล้วก็ กันเชื้อรานะคะ วิธีสีนะคะเป็นสีน้ำอะคริลิกนะคะ สีทาบ้านนาโนธรรมดานี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ ปุ๋ยหมัก รอบต้นนะคะเป็นปุ๋ยหมักเนี่ยค่ะ หมักพวกเศษวัชพืชนี่แหละค่ะ ก็จะใส่รอบต้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ เอา Geotextile กลับ นะคะ ปกกลับ เพราะเราไม่มี ไรสตรอนะคะไม่มีไรสตรอแต่หน้าฝนเราก็จะเอาออกนะคะ เอาออก ไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะอยู่ที่ริมโขงนะคะ ถ้ากลับบ้านก็คงจะเอา มาอยู่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมนะคะพบพระ08มาอัปเดตค่ะ